ด้วยโรงเรียนพระปริยัติธรรมสังฆราชูปถัมภ์สังฆมณฑลเชียงตุง วัดราชฐานหลวงหัวข่วง นครเชียงตุง รัฐฉาน สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า และโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ วัดสวนดอกพระรามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันเปิดห้องเรียนเตรียมสามเณรบาลีสาธิตศึกษามหาจุฬาเชียงใหม่เชียงตุงขึ้น ให้แก่สามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมสังฆราชูปถัมภ์สังฆมณฑลเชียงตุง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเข้าศึกษาต่อบาลีสาธิตศึกษามหาจุฬาในระดับที่สูงขึ้น และเปิดโอกาสให้แก่สามเณรในนครเชียงตุงและบริเวณใกล้เคียงมีโอกาสเข้าถึงการศึกษามากขึ้น
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าตั้งกองทุนการศึกษา กองทุนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระมหาสมเกียรติสิริอรุโน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง สี่ หก สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด สี่ หก สาม เก้า หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาถนนสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อบัญชี ห้องเรียนเตรียมสามเณรบาลีสาธิตศึกษามหาจุฬาเชียงใหม่ เชียงตุง เลขบัญชี ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์
เปิ้นใหม่สำลำบงเหลือเปิ้นปอสู่มือแผวเฮินผู้ไปซ้ำเตยาน